สภาพการชายแดนไทยกัมพูชาเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่อาจจุดประกายความขัดแย้งใหม่ แต่รัฐบาลไทยกำลังยืนกรานอย่างหนักแน่นในกรอบการทำงานสำหรับการประชุมสำคัญนี้ คุณพร้อมที่จะค้นหาความจริงเบื้องหลังหรือไม่ ลองมาดูกันว่ามันจะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน หรือเพียงแค่การต่อรองที่ยืดเยื้อมากขึ้นเท่านั้น ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีที่เพิ่งผ่านมาอย่างเงียบสงบ และลับๆนั้นได้มีการพิจารณาประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ ผู้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้นำเสนอกรอบการประชุมจำนวน ห้า ข้อที่จะนำไปใช้ในคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC GBC สมัยพิเศษที่จะจัดขึ้นในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นการประชุม GBC นี้คือเวทีสำคัญในการจัดการปัญหาชายแดนระหว่างสองประเทศ เช่นการถอนทหารหรือ การป้องกันอาชญากรรมเป็นต้น กรอบการทำงานนี้ประกอบด้วยประเด็นหลัก ห้า ข้อได้แก่ หนึ่ง การถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นก้าวสำคัญเพื่อลดความตึงเครียดและป้องกันการเผชิญหน้าโดยบังเอิญ สอง การเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่และ สาม การต่อสู้กับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเช่น การหลอกลวงออนไลน์ หรือไซเบอร์แกมที่กำลังแพร่ระบาด และส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของทั้งสองฝ่าย ต่อมาเป็นข้อ สี่ การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทั้งสองประเทศสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรได้ โดยไม่เก ดิดข้อพิพาทและสุดท้ายข้อ ห้า ที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างเด็ดขาด หากกัมพูชาไม่ดำเนินการตาม สี่ ข้อแรกไทย จะไม่ลงนามในการประชุม GBC ครั้งนี้ และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองว่าเป็นการต่อรองที่แข็งกร้าว แต่คุณคิดว่ามันเป็นการปกป้องผลประโยชน์ชาติ หรือการขาดความยืดหยุ่น ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติกรอบนี้อย่างเป็นเอกฉันท์แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของรัฐบาลในส่วนของประเด็นเชลยศึกที่กัมพูชาได้เสนอเงื่อนไขไว้ ในเอกสารความตกลงสันติภาพระหว่างสองประเทศนั้น ไทยได้ตั้งเงื่อนไขชัดเจนว่ากัมพูชาต้องดำเนินการตามสี่ข้อดังกล่าวก่อน หากไม่ทำตามก็จะไม่มีกระบวนการส่งตัวเชลยศึกกลับบ้าน ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่หลายคนเห็นว่าเป็นการผูกขาดเอื้อประโยชน์ทางการเมืองมากกว่ามนุษยธรรม แต่ตรงนี้เองที่มันน่าสนใจเพราะหากมองในมุมกลับหากปล่อยเชลยศึกโดยไม่ได้รับความมั่นใจในข้อตกลงอื่นๆ อาจนำไปสู่ปัญหาชายแดนที่ลึกซึ้งมากขึ้น เช่นการรุกรานพื้นที่หรือการละเมิดสิทธิของชาวบ้านไทยในบริเวณนั้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป การไม่ลงนามในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าปัญหาจะจบสิ้น แต่เป็นการส่งสัญญาณที่แข็งแกร่งว่าประเทศไทย พร้อมจะปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัยของตนเองก่อนสิ่งอื่นใดคุณเห็นด้วยกับยุทธศาสตร์นี้หรือไม่ มันจะช่วยสร้างสันติภาพที่แท้จริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงการจุดประกายความขัดแย้งที่ยาวนานมากขึ้น อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนความเห็นด้านล่าง เราอยากได้มุมมองจากทุกฝ่ายเพื่อการสนทนาที่สร้างสรรค์